งานก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ถึงกับเต็มเดือน
ได้เห็นกระแสไหมคะ มีคนเอาเราไปเปรียบเทียบกับแอนอรดีเรื่องเพลงลืมฮูดซิบ
เห็นเห็นค่ะเห็นเห็นเกือบทุกคลิปใช่ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างกับการโดนเปรียบเทียบในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
หนูหนูรู้หนูรู้โทนเสียงของตัวเองดีหนูก็คิดว่า อืมก็ตามนั้น
มันเหมือนมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเหมือนเราติดศัลยกรรมจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้การร้องเพลงของเรามันไม่ได้เต็มที่ร้องแบบดูเหนื่อย
มันหนูหนูคิดว่าถ้าการศัลยศัลยกรรมไม่ไม่น่าเกี่ยวถ้าคนศัลยกรรมจะรู้ดีนะคะว่ามันไม่ไม่ได้เกี่ยวกับการการพูดหรือว่าเสียงของเราเลยไม่ไม่ได้เกี่ยวเลย
ๆพอเราเห็น
ใช่แล้วก็ไม่ไม่ได้ติดศัลยกรรมด้วย
แล้วพอเราเห็นคอมเมนต์เยอะๆมันทำให้เราแบบเสียความมั่นใจหรือว่านอยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ถามว่ามีความเสียเสียความมั่นใจไหมมีนะคะมันก็มีบ้างเพราะว่าเราแบบพอเราเห็นแล้วก็รู้สึกแบบไม่มีกำลังใจในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าเวทีเขาขอเพลงเรามาแล้วก็พอเราร้องให้กลับกลายเป็นว่าเขาเอาคลิปไปลงแล้วมันก็แบบ แบบให้คนมาว่าเราอะไรอย่างเงี้ยแต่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 ถ้าแบบในเรื่องของเสียงเนี่ยหนูหนูก็คิดว่า เสียงมันเป็นแบบเหมือนเป็นเอกลักษณ์มากกว่าค่ะเสียงเสียงมันแบบเป็นแบบนี้ใช่
เพื่อนๆมีมีมีแบบให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
ก็ก็มีเพื่อนให้กำลังใจ เอ่อถ้ามันถ้ามันคอมเมนต์ไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องอ่านนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ เพื่อนก็บอก หลายๆคนก็ให้กำลังใจ
เรามีภูมิต้านทานกับเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหน
ภูมิต้านทานของหนูจริงๆแล้วมันมีแค่ประสบการณ์ที่หนูเคยโดน drama มาแล้วก็ทำให้เราแบบ อันไหนปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปเพราะว่ามัน บางสิ่งมันก็ไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เราฮีลใจตัวเองยังไงคะกับเรื่องเรื่องราวแบบนี้
เราก็ฮีลใจด้วยการไม่ร้องค่ะ <chuckles> เพลงเพลง
ก็คือเลือกที่จะไม่ร้องเพลงนั้นเลย
ก็ก็ไม่ร้องเขาก็ขอมาอยู่ดีหนูก็ใจอ่อนร้องร้องให้อยู่ร้องได้
แล้วพอพอสมมติว่าเราร้องแล้วแบบภาพมันจะกลับมาไหมแบบเออกลัวโดนเปรียบเทียบอีกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็บางบางทีมันก็อยู่กับว่าสถานการณ์นั้นตอนนั้นร่างกายเราเป็นยังไงอะค่ะสมมติว่าเสียงมันจะดีไม่ดีเนี่ยมันก็ขึ้นกับว่าเราไม่สบายเราเป็นไข้หรือว่าฝุ่นมันเยอะมันก็ทำให้ ทำให้เสียงเรามันแบบ เปลี่ยนได้อย่างเช่นอย่างหนูเป็นภูมิแพ้ฝุ่นเยอะก็ทำให้มีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเสียงมันก็จะเป็นแบบเสียงอั้นๆน่ะค่ะใช่ก็เป็นบ่อยมากๆเลยเหมือนกัน
เคยมีร้องไห้ไหมคะเพราะว่าเหมือนเราเราพยายามแล้วแต่ว่ายังโดนเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ถึงกับร้องไห้ค่ะหนูหนูจะไม่แบบ หลังๆมาเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยร้องไห้ มันมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะค่ะใช่ แบบเหมือนเขาไม่ได้มองแบบมุมกว้างแล้วก็ไม่ได้แบบมองมุมมุมมุมของเราว่าเราแบบ ที่เราร้องก็คือเราเราร้องให้กับหน้าเวทีนะร้องให้กับเจ้าภาพที่เขาขออะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วอย่างเรื่องศัลยกรรมตอนนี้เรามีมีแผนจะทำเพิ่มเติมไหม
อ๋อ ไม่รู้ <chuckles> หนูหนูยังก็คือถ้ามันว่างเนี่ยหนูจะหาอะไรทำแต่ว่าถ้าศัลยกรรมเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรที่ต้องแก้ไขอะค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีแบบจมูกมันจะทะลุอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบหาโอกาสแต่ว่าตอนนี้มันโอเคแล้วในระดับหนึ่ง
ตอนที่มันทะลุแรกๆมา
มันมันเกือบจะทะลุมันแดงๆค่ะ
แล้วตอนนี้มันเข้าที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เขาแก้ไขด้วยวิธีอะไรให้เรา
ก็ใช้กระดูกหลังหูค่ะกระดูกอ่อนหลังหู ค่ะใช่
ตอนนี้ก็คือสมบูรณ์ครบแล้ว
ใช่
ก็คือเหมือนเรา
ก็ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบ อยากจะทำอะค่ะใช่
แต่พอเขาบอกว่าพอมันเข้ารูปแล้วกลายเป็นว่าหน้าเรามีความเปลี่ยนไปนิดหน่อย
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าเราเราทำศัลยกรรมเนาะทุกอย่างมันมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ก็มีบ้างค่ะ
แต่ส่วนตัวเราก็พอใจกับหน้าที่เป็นปัจจุบันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แบบว่าในในตอนนี้ก็คือ หน้าอย่างหน้ามันก็หนูหนูพยายามเพิ่มน้ำหนักด้วยนะคะหนูกินเยอะๆให้น้ำหนักมันเพิ่มเพื่อจะแบบจะได้แบบเวลาใส่ชุดจะได้แบบไม่ผอมจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็เพิ่มมาแล้วสองกิโล <chuckles>
พออย่างอย่างอย่างอาร์มตอนเนี้ย เรื่องการออกมาแต่งชุดเซ็กซี่ใส่ อะไรตอนเราขึ้นคอนเสิร์ตอะไรแบบเนี้ยตัวเราก็จะเล็กลงอยู่ยังมียังยังก่อนก่อนหน้านี้คือจะมีคิดที่จะเพิ่มน้ำหนักความคิดนี้ยังมียังมีกันอยู่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อะไรนะคะ
ที่จะที่ว่าจะเพิ่มน้ำหนัก
อ๋อหนูคิดว่าเอาแค่นี้ก็ได้ <chuckles> ใช่ค่ะหนูคิดว่าแค่นี้ก็ได้คือความความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างหนูถ้าอ้วนกว่านี้หนูจะไม่มีหนูจะไม่มั่นใจ
เอา เออ
ใช่ ก็เลยแบบ ไม่อยากให้มันอ้วนมากถ้าอ้วนมากแล้วมันจะดูแบบเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราตัวเล็กอยู่แล้ว
แต่หุ่นนี้มั่นใจ
วันนี้ก็ ก็วันนี้ยังไม่มั่นใจเพราะว่ายังไม่ยังไม่ได้เอาออก <laughs>
แบบหวานใจก็บอกแฟนเราเป็นไงบ้างเขาเขาพอใจไหมกับหุ่นนี้
ก็เขายังไงก็ได้ค่ะเขาเขายังไงก็ได้ใช่
ยังไงก็ได้
หนูถามว่าวันนี้หนูถามว่าอ้วนไหมเขาก็ไม่อ้วนผอมไหมก็ไม่ผอมก็
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับความรักช่วงนี้
ไม่รู้ ความรักก็ happy ดีค่ะ
ราบรื่นดี
ราบรื่นดี
มันมีช่วงเวลาที่ต้องเราไปทำคอนเสิร์ตเขาไปทำงานห่างๆกันระยะเวลานานๆนานๆเราทำไงบ้างครับ
ก็ ก็ เหมือนเราแบบปรับปรับมาแล้วอะค่ะก็ไม่เป็นไรเราก็เข้าใจกันได้อะค่ะใช่เขาก็มีงานของเขามีหน้าที่ของเขาเราก็ทัวร์คอนเสิร์ตอย่างคอนเสิร์ตตอนนี้เราก็ไม่ได้มีทุกวันนะคะเจ้าภาพก็จ้างได้นะ ยังยังยังว่างอยู่เมษาก็ไม่แน่ใจว่ายังว่างยังน่าจะว่างยังว่างอยู่
ความธรรมดา
ยังมียังยังมีอยู่
โอเค
ใช่ค่ะ
ว่างยังว่างเยอะไหมคะ
เอ่อไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะอาจจะเป็นวันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยยังยังพอมี
เราคิดว่าเพราะกระแสเปรียบเทียบแบบว่าที่มันแบบค่อนข้างที่จะแรงใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบเป็นการตัดสินเป็นเป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจของเจ้าภาพ
อ่าก็อาจจะมีส่วนแต่สำหรับหนูหนูคิดว่าอาจจะเป็นเพราะหนูไม่ได้มีผลงานเพลงใหม่อะค่ะหนูช่วงนี้ยังไม่ได้ทำเพลงใหม่เพราะว่า เอ่อด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยไม่มี feel บ้างนั่นนู่นนี่บ้างอะไรหลายๆอย่างแบบมีปัญหาแบบนั่นนู่นนี่หลายๆอย่างก็เลยแบบไม่ได้ทำเพลงตรงนี้ก็เลยไม่มีเพลงใหม่ก็เลยแบบอาจจะเป็นเพราะตรงนี้ด้วยหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้ ใช่
แล้วเราคิดจะออกเพลงใหม่ไหมคะ
เพลงใหม่หนูแต่งไว้เยอะแต่ว่าหนูไม่ชอบ <laughs> ยังยังยังไม่ชอบค่ะยังยังยังแบบยังไม่มันยังได้อีกก็เลยแบบยังไม่เคาะ
เอาสุดท้าย สุดท้ายแล้วอยากจะ
รอรอโอกาสเนาะรอโอกาสดี
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากบอกอะไรกับชาวเน็ตไหมคะที่แบบคอมเมนต์แบบว่าเปรียบเทียบเราตลอดเวลาเลย
ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรหนู ไม่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่โกรธค่ะเพราะว่า ทุกคนมีมีสิทธิ์ที่จะคิดยังไงก็ได้ใช่แล้วก็ ไม่ฟ้องด้วยเพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจฟ้องเพราะหนูหนูไม่ชอบเลยขึ้นศาลหนูไม่ชอบที่สุด
ๆโอเค
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ค่ะ